สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือระบบปฏิบัติการของจิตใจ เหมือนกับว่าจิตใจเราเนี่ยมันมีซอฟต์แวร์ข้างในที่ต่างกันไปนะครับ คอยกำหนดวิธีที่เรามองโลก หรือว่าตอบสนองกับเรื่องต่างๆ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็มาจากการจำแนกประเภทของจิตใจออกมาเป็นเหมือนเป็นระดับขั้นต่างๆนะครับ เราจะมาดูกันว่าแต่ละขั้นเป็นยังไง มีจุดเด่นยังไง มีอะไรที่อาจจะต้องระวัง แล้วการเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้จักตัวเอง แล้วก็ เติบโตขึ้นได้ยังไงบ้าง ถ้าให้ดูภาพรวมแบบเร็วๆนะครับ เขาแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกเลยคือ จิตที่ยังมองผ่านเลนส์ของตัวตนเป็นหลัก หรือที่เรียกว่า ego self แล้วก็กลุ่มที่ 2 ที่เริ่มมองกว้างขึ้นแล้ว เห็นความเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ มากกว่าแค่เรื่องของตัวเอง อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น eco self ไปจนถึง transcendent ครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกลุ่มแรกกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นเลยคือ จิตตามใจตนหรือ imperial mind ลักษณะเด่นๆ เลยเหมือนจะขับเคลื่อนด้วยความต้องการพื้นฐานมากๆ เรื่องอำนาจ การควบคุม อยากให้ตัวเองรู้สึกแบบว่า มั่นคงปลอดภัยอะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ คือแรงขับหลักๆ เลยมันคือความต้องการความมั่นคงนั่นแหละค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความกลัว หรืออาจจะเป็นความหลงตัวเองเนี่ย มันเข้ามาแทรกแซง มันก็จะแสดงออกมาในทางที่อาจจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เช่น ต้องการให้คนอื่นมายกย่องตลอดเวลา ไม่ค่อยฟังใคร หรือบางทีก็ปกป้องตัวเองด้วยการไปว่าร้ายคนอื่นซะงั้น
อ๋อ เหมือนสร้างเกราะป้องกันตัวเอง แต่บางทีเกราะนั้นมันก็อาจจะแข็งไปหน่อยหรือไปกระทบคนอื่นได้ แล้วถ้าพัฒนาขึ้นมาจากขั้นนี้แล้วครับ เป็นยังไงต่อ
ค่ะ ก็จะขยับมาสู่ระดับที่เรียกว่าจิตสังคม หรือ socialized mind อันนี้จะเริ่มให้ความสำคัญกับกลุ่มแล้วค่ะ พวกกฎเกณฑ์บรรทัดฐานต่างๆ ต้องการเป็นที่ยอมรับในสังคม ต้องการความเป็นธรรม
อันนี้ฟังดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เหมือนเป็นคนดีในสังคม พยายามทำตามกฎกติกา เป็นพลเมืองที่ดี
ใช่ค่ะ ด้านดีก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีได้ มีความเมตตากรุณา แต่ว่าสิ่งที่ต้องคอยสังเกตตัวเองเหมือนกันคือ การยึดติดกับการยอมรับจากภายนอกมากเกินไปนะคะ พอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บมันก็นำไปสู่การเปรียบเทียบ การแข่งขัน ชิงดีชิงเด่นกัน หรือบางทีก็อาจจะใช้อำนาจในกลุ่มกดดันคนที่เห็นต่าง เพื่อให้กลุ่มยังคงเป็นปึกแผ่น หรือรักษาความเป็นพวกเดียวกันเอาไว้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือความตั้งใจดีคืออยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคม แต่พอกลัวว่าจะไม่เข้าพวก กลัวไม่เป็นที่ยอมรับเนี่ย มันก็เลยต้องพยายามทำให้ตัวเองเหมือนคนอื่น หรืออาจจะเลยเถิดไปถึงขั้นต้องเหนือกว่าคนอื่นไปเลย อืม แล้วขั้นต่อไปล่ะครับ ที่บอกว่าเริ่มมีจุดยืนของตัวเองมากขึ้น
ค่ะ นั่นคือจิตประพันธ์หรือ self authoring mind ค่ะ ระดับนี้คือเริ่มสร้างระบบคุณค่า สร้างหลักการเหตุผลของตัวเองขึ้นมาแล้ว คือไม่ได้อิงกับกลุ่มหรือความคิดของสังคมเป็นหลักเหมือนเดิมแล้ว
มีความเป็นตัวของตัวเองสูงขึ้น มีวิจารณญาณ เริ่มคิดสร้างสรรค์สิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าดีเป็นประโยชน์ได้ แต่มันก็คงมีกับดักอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ตัวเองมาก ๆ จนไม่ยอมเปิดรับมุมมองอื่น ๆ เลย หรืออาจจะมองคนอื่น มองโลกว่าเป็นแค่เครื่องมือ หรือเป็นวัตถุที่จะนำมาใช้ประโยชน์ตามความคิดของตัวเอง
โห จากที่เคยยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางมาก ๆ ในช่วงแรก ๆ พอมาถึงขั้นนี้ก็เหมือนขยับมาสู่การเห็นความแตกต่างหลากหลายได้มากขึ้นในขั้นถัดไปเลยสินะครับ ที่เรียกว่าจิตแห่งความหลากหลายหรือ inter individual mind
ใช่ค่ะ ขั้นเนี้ยจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า โลกนี้มันซับซ้อนนะ คนเรามีมุมมองที่ต่างกัน มีอารมณ์ความรู้สึกที่หลากหลาย ที่เราอาจจะเรียกว่า EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์นะคะ เริ่มเห็นความเชื่อมโยงของผู้คนมากขึ้น
ฟังดูเปิดกว้างมาก ๆ เลยนะครับ ข้อดีก็ชัดเจนเลยคือ เข้าอกเข้าใจคนอื่น สร้างการมีส่วนร่วมในทีมได้ดี มีความเป็นกลางมากขึ้น แต่เดาว่าก็ยังมีด้านที่ไม่พึงประสงค์อยู่เหมือนกัน
ก็ยังมีค่ะ เช่นอาจจะอ่อนไหวกับเรื่องอารมณ์มาก ๆ จนตัวเองกลายเป็นคนอารมณ์แปรปรวนง่ายไปเลย หรือในทางตรงกันข้าม ก็อาจจะผลักไสคนที่ไม่เหมือน หรือไม่เข้าใจมุมมองของตัวเองออกไปเลย เพราะรู้สึกว่าความแตกต่างหลากหลายเนี่ยมันซับซ้อนเกินกว่าจะรับมือไหว
อืม ตรงนี้ผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากเลยนะครับ จากการมองทุกอย่างผ่านตัวฉัน ผ่านอัตตาเป็นหลักกำลังจะก้าวไปสู่มุมมองที่มันกว้างออกไปอีก
ใช่แล้วค่ะ เหมือนกำลังจะก้าวข้ามเส้นแบ่งสำคัญ เข้าสู่ Tier 2 ที่เริ่มเห็นภาพรวม เห็นระบบที่มันใหญ่ขึ้น ซึ่งจะเริ่มที่จิตองค์รวมหรือ Organic Holistic Mind ค่ะ
ระดับนี้คือมองเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะครับ ทั้งระบบต่างๆ ร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ เหมือนเห็นภาพรวมทั้งหมด
ชัดจากข้างใน รักตัวเองเป็น อยู่กับปัจจุบันขณะได้ดีขึ้น แล้วก็เปิดใจต่อการทำงานกับโลกภายใน หรือที่เรียกว่า inner work มากขึ้น แต่ก็ยังอาจจะมีเงามืดหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ เช่น การยังยึดติดในความคิด ความเชื่อหรืออัตตาเดิมๆของตัวเองอยู่ แล้วก็อาจจะเผลอไปพยายามควบคุมหรือชี้นำคนอื่น ตามแบบที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดอะค่ะ
อ๋อ เหมือนจะเห็นภาพรวมแล้ว แต่ก็ยังอาจจะเผลอเอาตัวเองไปเป็นศูนย์กลางของภาพนั้นอยู่บ้าง ยังมีเงาของอัตตาอยู่ แล้วระดับสูงสุดในโมเดลนี้ล่ะครับ เป็นยังไง
ค่ะ ระดับสูงสุดคือจิตข้ามพ้นตัวตนหรือ transcendent mind จุดนี้คือภาวะที่ตัวตนหรืออัตตาเนี่ยมันไม่ได้เป็นศูนย์กลางอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่จะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งรอบตัว เกิดสภาวะที่เรียกว่าลื่นไหลหรือ flow ในการใช้ชีวิต แล้วก็อุทิศตนเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันใหญ่กว่าตัวเองมากๆ
น่าสนใจมากเลยครับที่ในระดับนี้เนี่ยแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเหมือนจะไม่ได้ระบุลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ไว้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าในสภาวะแบบนี้เนี่ยแรงขับที่มาจากความกลัว ความหลง หรือความต้องการการยอมรับแบบเดิมๆที่เคยมีในระดับก่อนๆ มันอาจจะจางหายไปแล้ว การกระทำต่างๆ มันเลยเกิดจากการตระหนักรู้ในความเป็นหนึ่งเดียว และการอุทิศตนเพื่อส่วนรวมมากกว่า ไม่ได้มีความจำเป็นต้องปกป้องตัวตนหรือไปเบียดเบียนใครอีกต่อไปแล้วนะคะ
โห ฟังเราก็ทึ่งเหมือนกันนะครับ การทำความเข้าใจระดับต่างๆ ของจิตใจแบบนี้เนี่ย ถ้าให้สรุปสั้นๆ มันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างครับ
ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือมันทำให้เราเข้าใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้งขึ้น ว่าเอ๊ะทำไมเราหรือทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ทำแบบนั้น 2 คือมันเหมือนเป็นแผนที่นำทางในการพัฒนาตัวเองเหมือนกันนะคะว่า เราอยากจะขัดเกลาหรือลดนิสัยแบบไหนลง หรืออยากจะเสริมสร้างคุณสมบัติอะไรให้มากขึ้น 3 คือช่วยให้เรารับมือกับปัญหาหรือความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้น เพราะเราจะรู้เท่าทันรูปแบบความคิด หรือพฤติกรรมเดิมๆ ที่อาจจะเป็นอุปสรรคอยู่ และ 4 ซึ่งสำคัญมากๆ เลยก็คือ ช่วยให้เราอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ดีขึ้น เข้าใจความแตกต่างหลากหลายได้มากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
เหมือนเราได้เครื่องมือ หรือได้แผนที่มาสำรวจโลกข้างในทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนรอบข้างเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อนะคะ คือพอเราเห็นลำดับขั้นการพัฒนาของจิตใจแบบนี้แล้วเนี่ย อะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด ที่อาจจะช่วยให้คนเราเติบโต หรือว่าเคลื่อนผ่านระดับต่างๆ เหล่านี้ไปได้ หรือบางทีแค่การตระหนักรู้ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจเราณขณะนั้นๆเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดแล้วก็ได้นะคะ